สวัสดีครับ ผมคุณครูจิมมี่นะครับ พบกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมานำเสนอท่าฝึกโยคะง่ายๆ ที่ช่วยผ่อนคลายอาการปวดเมื่อยที่บริเวณคอบ่าไหล่ครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยวอร์มสร้างความพร้อมให้คอบ่าไหล่ก่อน ก็ขยับคอง่ายๆเบาๆ อันดับแรกหายใจเข้ายืดคอให้ยาวเงยหน้า อันดับสอง หายใจออกกดคางหาอก หายใจเข้าเรากลับมามองตรง หายใจออกหันหน้าไปทางขวา หายใจเข้ากลับมามองตรงครับ หายใจออกหันหน้าไปทางด้านซ้าย หายใจเข้าเรากลับมามองตรงครับ หายใจออกแค่ค่อยๆเอียงศีรษะเอียงคอไปทางขวา ศีรษะตั้งตรง หายใจเข้า หายใจออกเอียงศีรษะเอียงคอไปทางซ้าย ให้คอเราเคลื่อนที่ครบหกทิศทางหกฟังก์ชัน เสร็จแล้วมาที่ไหล่วอร์มไหล่เบาๆศอกแตะด้านหน้านะครับ หมุนไหล่ห้าครั้ง ศอกแตะทุกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนย้อน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นมาเริ่มด้วยท่าง่ายๆ กลับมานั่งขัดสมาธิธรรมดาประสานมือไว้ด้านหลังสะโพก หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆดึงมือที่ประสานกันขึ้นมาช้าๆ พร้อมกับก้มตัวเราลงไปด้านหน้าครับ ค้างไว้ประมาณห้าลมหายใจนะครับ แล้วกลับขึ้นมา จากนั้นค่อยๆเปลี่ยน แขนเป็นโกมุข แขนขวาขึ้นบน แขนซ้ายลงล่าง มือจับกันกลางหลัง นะครับ นะมือจับกันกลางหลัง กล้องไม่แผ่ แผ่เดียว นี่นะ ถ้าไม่ถึงอาจจะใช้มือขวาจับผ้าหย่อนลงมาช่วย นะครับ หายใจออกก็ค่อยๆพับเอวก้มตัวลงมา เท่าที่ไหว เท่าที่ได้ พอครบห้าลมหายใจแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยน แขนซ้ายขึ้น แขนขวาลง หายใจเข้าก่อน หายใจออกพับเอวก้มตัวลงตรงๆ ธรรมดาสบายๆ ค่อยๆนำแขนขวามาแนบหน้าอกนะครับ แขนซ้ายล็อกต้นแขนขวาแนบอก ตัวนิ่งไว้ หันหน้าไปทางด้านขวา นำคางมาแตะไหล่ขวาครับ เราอาจจะนับห้านะครับ พอครบห้าแล้ว ค่อยๆกลับมามองตรง แขนนำมาอยู่กลางตัวเรา แค่พับแขนขวางอศอกขึ้น แขนซ้ายพันจากด้านล่างเหมือนท่านกอินทรี ยกศอกขึ้นสูง เรายกศอกขึ้นสูงแล้ว ค่อยๆกดคางชิดหน้าอก กดคางชิดหน้าอก แล้วค่อยๆโน้มตัวมาด้านหน้า มันจะตึงสะบักหลัง ตึงคอบ่าไหล่ ตึงหลังส่วนบน ประมาณห้าลมหายใจ กลับขึ้นมานั่งตัวตรงนะครับ แขนขวายังไขว้อยู่ด้านบน แขนซ้ายไขว้อยู่ด้านล่างศอกตึง ประสานมือหลวมๆ วกเข้าหาตัวจากด้านล่าง ค่อยๆยืดศอกให้ตึง แล้ววางมือที่ประสานลงมา ที่บริเวณหน้าแข้ง แล้วเราเงยหน้าขึ้นนิดนึง กลับมามองตรงครับ ปล่อยแขน ปล่อยมือ แล้วค่อยๆเปลี่ยนข้าง แขนซ้ายแนบอก หันหน้าไปทางซ้าย คางแตะไหล่ซ้าย ครบห้าลมหายใจกลับมา งอศอก ทำแขนเหมือนท่าการูดาสนะ นกอินทรีศอกยกสูง กดคางหาหน้าอกครับ เราทำตัวงองอหลังโค้งๆ โน้มตัวมาด้านหน้า ยืดตึงสะบักหลัง คอบ่าไหล่ด้านหลัง พอครบห้าลมหายใจตัวตั้งตรงกลับมา คลายมือช้าๆ แต่ว่าแขนยังไขว้กันอยู่ ประสานมือหลวมๆ แขนซ้ายอยู่บน แขนขวาอยู่ล่าง นิ้วหัวแม่มือชี้ลง วกเข้าหาตัวจากด้านล่าง ค่อยๆยืดศอกตึง แล้ววางมือลงที่หน้าแข้ง หลังตรง ยืดคอ ยืดคาง เงยหน้า กลับมามองตรงครับ ปล่อยแขน ปล่อยมือ สบายๆ ท่าที่สอง เป็นเป็นคุกเข่านะครับ เท้าชิดแต่เข่าแยกออก เป็นท่าเด็กหมอบ แต่เป็นเด็กหมอบแบบพลิกแพลง ก็พยายามให้เรายืดอกยืดคางวางลงพื้น ถ้าเราวางคางลงพื้นไม่ได้ ออปชั่นก็คือให้ประสานมือไว้ใต้คาง และนำคางของเราเนี่ยนะฮะวางเกยลงมาที่มือ ก็มีแมลงวันมาบินตอมแล้วนะ เดี๋ยวตวัดลิ้นเลียกินเลย อืม อันนี้ก็จะยืดคอด้านหน้า ยืดอกส่วนบน พอครบแล้วก็ค่อยๆกลับมา ใช้กล้ามเนื้อมัดตรงกันข้าม ก็นั่งท่าเดิมนะครับ ใช้มือจับไว้ที่หัวเข่า หลังตรง หายใจเข้า พอเราหายใจออก คอยาวๆ ค่อยๆกดคางลงมาหาหน้าอก อืม เป็นการใช้กล้ามเนื้อมัดตรงกันข้ามกัน คลายกล้ามเนื้อ ให้คอด้านหลังยืด ก็ประมาณห้าลมหายใจ สบายๆ จากนั้นท่าต่อไปเป็นท่าแมวบิดขี้เกียจ อันเนี้ยผมเรียกชื่อว่าท่าแมวบิดขี้เกียจ บางคนก็เรียก twisted puppy ก็อยู่ในท่าเตรียมของท่าแมว นะครับ แล้วค่อยๆสอดแขนลอดใต้ลำตัว ไอ้ท่านี้เข่าก็จะต้องห่างกันประมาณเท่ากับความกว้างของสะโพก วางศีรษะ วางไหล่ วางใบหูแตะลงไปที่เสื่อ พอค้างไว้แบบนี้ ยกแขนซ้ายขึ้น มองตามมือซ้ายนะครับ หายใจเข้าออกปกติเลย เราค่อยๆหมุนไหล่ พับศอกซ้ายไขว้หลังอ้อมลำตัวมาแตะต้นขาขวาสายตามองขึ้น อันนี้ก็จะยืดคอด้านข้าง ยืดบ่า ยืดไหล่ พอครบห้าลมหายใจแล้วก็ค่อยๆนำมือซ้ายมาแตะ เปลี่ยนแขน เปลี่ยนข้าง แขนซ้ายสอดมาบ้าง ไหล่ซ้าย ศีรษะใบหูซ้ายแตะ เมื่อครบห้าลมหายใจ ก็ค่อยๆ กลับขึ้นมา ช้าๆท่าต่อไปท่าส่งท้าย นะครับ เป็นท่านั่งคุกเข่าเอียงคอ ท่านี้นะก็คือให้สะโพกก้นทับส้นเท้าไว้ นะครับสะโพกก้นทับส้นเท้า เข่าห่างกันเล็กน้อย เราสอดมือข้างหนึ่งไปไว้ ใต้ข้อเท้า ด้านข้าง วิธีการสอดก็คือ สอดมาบริเวณหน้าแข้งส่วนล่างเหนือข้อเท้าเรานิดนึงครับสอดมาลึกหน่อย นะครับ ค้างเอาไว้แล้วเราก็กดสะโพกทับส้นเท้าไว้ เราก็กดสะโพกทับส้นเท้านะครับอย่ายกสะโพกขึ้นในจังหวะเนี้ย อ่าเราแค่ค่อยๆโยกตัวเราไปทางด้านซ้ายพอเราโยกตัวไป ไหล่ก็จะตึงไม่พอเราเอียงศีรษะเอียงคอไปทางซ้ายเพิ่มคอบ่าไหล่ข้างขวาก็จะยืดตึงมากยิ่งขึ้นไม่พออีก เราใช้มือจับที่บริเวณศีรษะจับที่บริเวณใกล้ๆใบหูขวาออกแรงดึง อ่าค้างไว้ประมาณห้าลมหายใจ อืม พอครบแล้วเราก็ค่อยๆคลายท่าเปลี่ยนข้าง นะครับสอดมือซ้ายบ้าง กดสะโพก โยกตัว เอียงคอ มือขึ้นมาจับช่วยดึงคอบ่าไหล่ยืดตึงดีดี ไม่ยากทำง่ายส่วนตัวชอบท่านี้สะใจ คอตึงสะใจ เป็นไงบ้างครับ และทั้งหมดนี้ก็คือท่าโยคะอาสนะง่ายๆ เพื่อช่วยคลายกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าไหล่ แนะนำให้ลองฝึกตามดูนะ เป็นท่าง่ายนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่มากนะครับ แล้วก็ทำแล้วจะรู้สึกสบายคอบ่าไหล่ทันที ครับ ถ้ามี ข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกโยคะอาสนะนะก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ มีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอการสอนโยคะง่ายๆ สไตล์แบบครูจิมมี่ในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ